เทรลเลอร์ไซส์ใหญ่สุดของร้านนะคะ คันนี้ขึ้นบรรทุกนะคะแมคโคร 13 ตันครึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเทรลเลอร์นะคะ นี่นะคะ วิ่งนิ่งๆลากนิ่งๆเลยนี่นะ ตัวนี้นะคะสเปคหน้ากว้างนะคะ2เมตร70นะ ตัวนี้ใช้รถ6ล้อลากนะคะ นี่นะคะ3คาน6ล้อเลยนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มมากตรงนี้เหล็กหน้า5นะคะ นี่นะคะ ติดตั้งกันชนให้ครบเลยนะคะ ครบชุดเลยนี่นะคะ ใช้รถ6ล้อลากลูกค้ามาทิ้งรถไว้นะคะ นี่นะ3คาน6ล้อนะคะ6ล้อดุม6ล้อด้วย แล้วก็ใช้ล้อทั้งหมด6ล้อนะคะ ข้างละ3นี่นะคะ สเปคนะคะหน้ากว้างตัวนี้2เมตร70นะคะหน้ากว้างอยู่ที่2เมตร70เฉพาะพื้นที่ใช้งานนะคะ แล้วก็ความยาวนะคะ ตัวนี้อยู่ที่5เมตร50นะคะ5เมตร50นะคะ นี่นะคะ มีบันไดขึ้นลงนี่นะ นี่นะคะดุม6ล้อนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักนะคะ อยู่ที่13ตันครึ่งนะคะ ตัวนี้ขึ้นแมคโครตัว13ตันครึ่งนะคะ ชุดไฟมีครบให้เหมือนเดิมนี่นะ นี่นะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย สีเป็นสีเรียบๆง่ายๆนะคะ ลูกค้าเน้น ไม่ต้องเอาเป็นสีแจ่มนะ นี่นะ วิ่งใช้งานไม่ได้ไกลมากนะคะ เอาไว้เคลื่อนย้ายรถนะคะ จาก ตัวอำเภอเข้าตัวจังหวัดนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้เห็นตอนลากมาแล้วใช่ไหมลากนิ่งๆเลย จะใหญ่แค่ไหนรถของเราก็ไม่เหวี่ยงไม่ส่ายนะคะ ลากอยู่ได้นิ่งๆเลย ทางตรงทางเลี้ยวนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้ของลูกค้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าจริงๆลูกค้าอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี แล้วก็สั่งทำที่เรานะคะ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวไปลองวิ่งใช้งานเนี่ย ตอนออกตัวนะคะ นี่นะคะ นิ่งเลยจะใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีเหวี่ยงไม่มีส่ายเลยนะคะ ดูได้เลย นี่นะ เดี๋ยวดูตอนตีวงตอนเลี้ยวนะคะ ตัวนี้เน้นใช้งานจริงๆ อันนี้ลูกค้านะคะ รับเหมาตัวนี้ไม่ได้วิ่งออกต่างจังหวัด วิ่งอยู่ในตัวจังหวัดนี้นะคะ วิ่งอยู่ในตัวจังหวัดนี้ไม่ได้วิ่งออกต่างจังหวัดนะคะ แล้วตัวนี้ไซส์ใหญ่จริงๆจะกินเลนมากเลย นี่นะคะ ลากนิ่งๆเลย ลากนิ่งๆเลยนะคะ ให้ดูรีวิวการใช้งานของตัวรถจริงๆเลยนะคะ ว่าเป็นแบบนี้นะ นี่นะ ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ รถวิ่งนิ่งไม่เหวี่ยงไม่ส่ายแน่นอน ไม่มีปัญหาการวิ่งใช้งานเลยนะคะ ตรงนั้นยูเทิร์นมาแล้ว นี่นะคะให้ดูกันอีกรอบนะ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ลูกค้ารับงานวันนี้แล้ว ติดกันชนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดินชุดไฟท้ายรถให้ครบเลย พร้อมใช้งานนะคะ นี่นะคะ ลากนิ่งๆเลย ตัวรถไม่มีส่ายเลยนะคะ ลูกค้าดูได้เลย ตัวรถจะไม่มีส่ายเลย ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีกทีนะคะ โอเคค่ะ หักมุม หักเลี้ยว หักถอยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หักเลี้ยว หักถอยไม่มีปัญหานะคะ โอเค งานเทรลเลอร์นะคะ ตัวนี้รุ่นใหญ่เลยนะคะ ดุม 6 ล้อ 3 คานนะคะ ล้อมีทั้งหมด 6 ล้อนะคะ ข้างละ 3 ล้อ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว